วันนี้เป็นวันพุธที่ห้า เป็นวันพระ วันพระ และก็เป็นวันลอยกระทง เป็นวันสำคัญ สำหรับชาวไทย เพราะฉะนั้นวัดวารามต่างๆก็จัดงานพิธีการ ประกวด ลอยกระทง การประกวด นางนพมาศ เป็นต้น ก็สนุกสนานกันไป อาตมาก็จำได้สมัยที่เป็นเณร ไปอยู่เมืองไทยใหม่ๆก็ได้ไป ร่วมงานที่ จังหวัดกาฬสินธุ์อำเภอห้วยผึ้ง หมู่บ้านหนองอีบุตร ช่วงนั้นก็ยังไม่รู้จัก วัฒนธรรมมากนัก ยังไม่รู้จัก ประเพณีต่างๆแต่โดยความที่ไปช่วยงาน สามเณรพราหมณ์ฤดูร้อนเสร็จแล้วก็ รู้จัก ชาวบ้าน ก็เลยวัน ลอยกระทงก็ตามไป ร่วมงานที่ หมู่บ้านนั้น ก็เลยได้ไปร่วม ลอยกระทง ก็มีหนุ่มสาวโดยเฉพาะหนุ่มสาวเนี่ยก็ไปลอยกระทงกัน เป็นประเพณีที่ใครๆก็ชอบโดยเฉพาะหนุ่มสาว เราต้องเข้าใจก็คือว่าลอยกระทงเนี่ยก็คือประเพณีไทยที่ จัดขึ้นในคืนวันเพ็ญเดือนสิบสอง ในสุริยคติ ปฏิทินสากลเดือนนี้เป็นเดือนสิบเอ็ดแต่จันทรคติคือเดือนสิบสอง เป็นการ พิธีกรรมเพื่อแสดงความกตัญญูกตเวทิตาและก็ขอขมาต่อ แม่คงคาผู้ให้สายน้ำ และหล่อเลี้ยงชีวิตและเป็นโอกาสให้ ประชาชนนั้นได้แสดงความเคารพต่อธรรมชาติ ทั้งยังเป็นการสะท้อนแนวคิดทางพระพุทธศาสนาที่ว่า ด้วยเรื่องการปล่อยวางและการชำระจิตให้บริสุทธิ์นั่นเอง ดังนั้นลอยกระทงนั้นมีความหมายลึกซึ้งอยู่หลายระดับหลายแบบหลายขั้น เพราะนั้นคำว่าลอยกระทงนี้ก็คือเป็นภาชนะเล็กๆที่ทำด้วยวัสดุ ต่างๆ วัสดุโดยเฉพาะธรรมชาตินะ ในทางประเทศไทยก็โดยธรรมชาติและสมัยปัจจุบันนี้ ก็ทำกันด้วย ไม่เป็นธรรมชาติก็มากมาย โดยเฉพาะถ้าหากว่า ทางหมู่บ้านหรือทาง ชนบทเนี่ยก็จะทำด้วยใบตองต้นกล้วยดอกไม้ธูปเทียนนะ ใช้สอยแล้วแล้วก็ใส่ใส่เข้าไปแล้วก็เอาไปลอย ลอยที่นี้ก็หมายถึงการปล่อยวางหรือปล่อยไป หรือการส่งไป หรือการวาง วางลงในน้ำให้น้ำพัดลงไปนั่นเอง เพราะฉะนั้นก็ลอยกระทงนั่นก็คือมีความหมายโดยรวมว่าเป็น เป็นการ เป็นการลอยเป็นเป็นปล่อยการปล่อยกระทงลอยไปน้ำ นะเพื่อแสดงความเคารพขอขมาและคำนึงถึงบุญกุศล หรือบุญที่ หรือความดีที่ สายน้ำรวมถึงเป็นสัญลักษณ์แห่งการปล่อยทุกข์และสิ่ง ต่างๆไม่ดีให้ล้ายไปกับกระแสน้ำนั่นเอง ส่วนกิจกรรมที่หลักๆที่ทาง ประเทศไทยจัดการก็คือด้านศาสนานี่ก็ ญาติโยมก็จะเข้าวัดเข้าวาทำบุญทำทาน แล้วก็ เข้าใจถึงธาตุน้ำนะ แล้วก็มีกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา ก็จะมีขอเข้ามาสิ่งที่ตนได้ล่วงเกินต่อแม่น้ำและก็ต่อธรรมชาติ การปล่อยวางสิ่งไม่ดีในใจให้ปล่อยไป แล้วก็มีการทำบุญทำทานอธิษฐานและตั้งจิตใจให้บริสุทธิ์นั่นเอง ทางวัฒนธรรมก็จะมีการประดิษฐ์ดอกกระทง จากวัสดุธรรมชาติ ซึ่งอาตมาเคยไปเจอที่บางปะอิน เขา แข่งกันทำเรือแข่งทำกระทงแข่งกันนะ แล้วก็ให้รางวัลเป็น พิเศษโดย วงศานุวงศ์จะเสด็จมาให้ แล้วก็มีคนลำมีดนตรีมีการแต่งกายแบบไทยๆอะไรต่างๆ ปีนี้ก็คงจะไม่สนุกมากเหมือนปีก่อนๆเนื่องจากว่า พระราชชนนีนะพระนาง เจ้า สิริกิติ์พระพันปีหลวงเนี่ยท่านได้สวรรคต ก็เลยงดเรื่องของการสนุกสนาน ให้อาไว้อาลัย เพราะฉะนั้น ก็คงจะไม่สนุกเหมือนเมื่อก่อนก็ แต่ยังไงก็ คงจะมีการฉลองกันนะตามเหมาะตามควร และก็มีการ ประกวดนางนพมาศนะ ซึ่งก็เป็น ประเพณีเพราะฉะนั้นการ ประกวดนาง เด็กๆในนางผู้หญิงนั้นโดยเฉพาะ ในประเทศไทยจะมีสองรอบ รอบที่หนึ่งก็คือสงกรานต์ รอบที่สองก็คือ นางนพมาศ นะเรียกว่านางสงกรานต์กับนาง นพมาศนะ นี่กิจกรรมเหล่านี้นี่ก็คือสะท้อนถึงความสัมพันธ์ในครอบครัวชุมชนและสังคม ว่าต่างคนต่างก็จะมีความสายสัมพันธ์ที่ดี ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะ โดยการสนุกสนานไป ในขณะเดียวกันก็คือเปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่เนี่ย ได้เรียนรู้และสืบสานพระวัฒนธรรม ของประเทศไทย นอกเหนือจากนั้นก็เป็นประเพณีที่ส่งเสริม การท่องเที่ยว เหมือนกับ แต่ละหมู่บ้าน ก็จะมีกิจกรรมและทำให้คนอื่นเขาก็จะมาดูกัน แล้วก็ส่งผลให้ มีคนมาท่องเที่ยว แล้วก็มีการค้าขาย ก็คือหมุนเวียนเรื่อง การเศรษฐกิจนั่นเอง ทีนี้สาระสำคัญก็คือ มันเป็น พิธีกรรมทางภายนอก แต่ ยังเป็นพิธีกรรมที่ทำจิตใจจิตใจภายในให้ เกิดสติและปัญญานั่นเอง เพราะฉะนั้น เราต้องเข้าใจก็คือว่าการไปลอยกระทงนั้นไม่ใช่เพียงแค่จะไปสนุกสนานเท่านั้น เราควรที่จะ มาพิจารณาถึง ชีวิตของเรา ชีวิตของเราด้วย ชีวิตของเราด้วย แล้วก็ในขณะเดียวกันก็คือว่า แทนที่จะให้ชีวิตของเรานั้น เป็นเพียงแค่เป็นการมาเพลิดเพลิน เป็นการมา ใช้ชีวิต ตื่นขึ้นมาก็ไปทำงาน หากินแล้วก็หาปัจจัยมาบำรุงตนเอง ในวันๆก็อยู่ไปนี้ไม่ใช่ชีวิตอย่างนี้ แท้จริงก็คือชีวิตเราต้องพัฒนาพัฒนาไปเพื่อที่จะได้ ชีวิตของเรานั้นมีความหมาย และต้องเข้าใจว่าชีวิตของเราถ้าหากว่าเราใช้ไปเรื่อยๆ ใช้ไปวันๆ ไม่คิดที่จะลดละเลิกแห่ง โลภะโทสะโมหะนั้น เท่ากับว่าเราต้องมาเวียนว่ายตายเกิดอยู่เรื่อยๆ การเวียนว่ายตายเกิดเช่นนี้นะก็คือ ไม่มีความหมาย แต่ถ้าหากว่าเราปฏิบัติ เพื่อที่จะขัดเกลากิเลสของตน ขัดเกลาทิฏฐิมานะของตน และเดินทางไปในเส้นทางแห่งมรรคะ สุดท้ายเราก็จะนับวันใกล้เข้ามาทุกที ใกล้เข้ามาทุกที นั่นเอง นั่นคือจุดประสงค์ของเราในของพระพุทธศาสนา เพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลาย วันนี้ก็เป็นวันสำคัญ วันลอยกระทงเป็นวันพระด้วย ทางญาติชวนญาติโยมทั้งหลาย มาร่วมกันทำบุญทำทาน ถ้ามาไม่ได้ก็สวดมนต์กันที่บ้านเอา นั่งสมาธิกันที่บ้านเอา อย่างน้อยถือโอกาส ที่วันสำคัญเราก็จะได้ พัฒนาจิตของตนด้วยการเจริญจิตภาวนา ด้วยการ ให้ทาน ด้วยการ รักษาศีลนั่นเอง แต่วันนี้การให้ทานก็ให้ง่าย นะ สะดวกนะ ก็คือทำผ่านบัญชีธนาคารได้ หรือ ของโทรศัพท์ตนเองก็ได้ ในนี้ก็เมื่อพูดถึงทานก็อยากจะชวน ญาติโยมร่วมบุญกันในการสร้างหนังสือ ธรรมะเผยแพร่ไป แจกธรรมทาน หนังสือศาสนากับ ตัวเรานั้นอาตมาได้รวบรวมมาแล้วก็ได้ไปใช้ ในธรรมทูตคฤหัสถ์อบรมธรรมทูตคฤหัสถ์ ทางออนไลน์มาแล้ว ทีนี้ก็เลยตัดสินใจพิมพ์เป็นเล่มขึ้นมา นี่ก็พิมพ์มาแล้ว สองพัน เล่มนะ ทีนี้วันนี้อาตมาก็จะส่งไป ห้าร้อย เล่มไปแจกงานบวชประชาปติโคตมีที่พิษณุโลก ซึ่งเป็นงานที่หลวงพ่อนรเวย์ได้ไป เป็นประธานในการเปิดโครงการ การบวชประชาปติโคตมีและอบรมอย่างเป็นทางการเป็นการครั้งแรก อันนี้อาตมาก็จะส่งหนังสือไป บริจาคเป็นชุดแรก ที่เหลือก็จะค่อยๆทยอยเข้ามาในประเทศอังกฤษ แล้วก็ค่อยแจกจ่ายกันไป โดยเฉพาะหนังสือภาษาอังกฤษ Mindfulness Mondays นั้นเป็นหนังสือที่ต้นปีนี้เราได้พิมพ์ไป สามพัน เล่ม ก็มาถึงเดือน สิบเอ็ด แล้วก็หมดไปแล้ว ในนี้ก็มีความจำเป็นที่จะต้องพิมพ์มา ก็เลยพิมพ์อีก สองพัน เล่ม เพื่อที่จะเอามาแจกในงานต่างๆที่เราจัดอยู่ในประเทศที่นี่โดยเฉพาะศูนย์สาธารณสุข ต่างๆ เพราะฉะนั้นก็เลยพิมพ์เข้าไปพิมพ์สั่งพิมพ์อีกรอบหนึ่ง ก็คือ สองพัน เล่มนะ เพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายท่านที่มีความประสงค์จะร่วมบุญก็ขอเชิญมาร่วมได้นะตามกำลังศรัทธาของตน เพื่อที่จะเผยแพร่ธรรมะคำสั่งสอนของพระองค์ไปสู่วงกว้าง และก็เราก็ได้มีโอกาสทำบุญ การทำบุญ เป็นสิ่งที่เราควรจะทำเรื่อยๆ แต่นั่นก็คือไม่ได้หมายถึงว่าเราละเลยเรื่องการรักษาศีล เราก็ควรจะรักษาศีลเหมือนกัน แล้วก็เจริญจิตภาวนา ซึ่งจะเป็นสิ่งที่ช่วยให้เรา ได้พัฒนาตนไปสู่มรรคผลนิพพานในอนาคตนั่นเองนะ เพราะฉะนั้น วันนี้ก็จะมาสวดธรรมจักกัปปวัตตนสูตร เป็นการฉลองวันพระ ในธรรมจักกัปปวัตตนสูตรนี่เป็นพระสูตรที่พระองค์ทรงแสดง ถึงซึ่ง ธรรมะ แบบสรุปนะ ทั้งหมดที่พระองค์ได้ ตรัส นะได้ตรัสรู้นะท่านก็สรุปมารวมไว้ที่ธรรมจักกัปปวัตตนสูตร เพราะฉะนั้นเป็นพระสูตรที่ สำคัญและเป็นพระสูตรที่เรียกว่าคู่มือ ความ คู่มือ ธรรมะของพระพุทธเจ้าทั้งหมดเลยเรียก เอาล่ะวันนี้เราก็จะมาสวดธรรมจักกัปปวัตตนสูตรพร้อมๆกันนะ แบบนี้มี